I'm an angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take me back. I'll throw away my faith.
สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับวันนี้คุณก็อยู่กับผมอีกครั้งในรายการ oom jiw นะฮะ ผมขอเรียกรายการตัวเองสั้นๆว่า oom jiw นะฮะโอเค ไม่มีเกมเมอร์นะโอเค เดี๋ยววันนี้นะผมจะมาเล่น Minecraft ต่อเลยนะ part ที่ 4นะ <laughs> part ที่ 4 กันแล้วนะฮะโอเคแล้วก็ มาเริ่มเล่นกันเลยแล้วก็คุณสังเกตอะไรไหมฮะข้างหลังผมครับมันจะมี หลังคาบ้านนะฮะออกมา ผมก็ได้ถ่ายไปแล้วคลิปหนึ่งแหละแต่ว่า ได้ลบออกไปแล้วนะครับเพราะว่ามันเกิดอาการ ยังไงอะ คือมันได้ลบออกไปแล้วนะก็ช่างมันเถอะนะครับ โอเคแล้วก็ สำหรับการรีวิวเนี่ย รีวิวอะไรนะ สำหรับการรีวิว 0.12.3 นะฮะ ก็ คลิปที่แล้วเนี่ยผมอาจจะรีวิวไม่ค่อยไอ้นี่นะฮะคลิปนี้ก็มารีวิวด้วยเลยแล้วกันนะฮะ โอเคแล้วก็จะ มารีวิวกันเลย มาทั้งมาเล่นด้วยทั้งมาบอกด้วยนะครับว่ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับ โอเคเดี๋ยวผมขอถมตรงนี้ก่อน แล้วก็ part ที่2มั้ง2หรือ1นี่แหละฮะมีคนมาบอกว่า ให้เลี้ยงไก่ไว้ตัวหนึ่งนะฮะเลี้ยงไก่ไว้ให้เป็นคู่หูอะฮะ ก็เขาบอกว่าให้เลี้ยงไว้แล้วก็ตั้งชื่อว่าโซดาอะไรนั่นแหละฮะ ก็ได้ฮะได้ก็ ทำตามที่ต้องการเลยนะเดี๋ยวผม ทำให้แน่นอนนะฮะโอเค แล้วเราก็ได้เอาวัวมาเข้าบ้านมานะฮะสองตัวนะเดี๋ยวเราจะทำคอกวัวด้วย และข้างล่างเรานี่ก็ มีน้องคนหนึ่งเขาได้ทำ น้อง H Gamer นะคะได้ทำกล่องไว้ให้นะครับ แล้วก็ในนี้น่าจะมีอีกนะที่น้องทำให้ไม่มีแล้วเหรอ ไม่เป็นไร อันนี้ก็เริ่มมืดแล้วนะฮะ แล้วน้องวัวเราก็ ทำไม <laughs> นะครับ เดี๋ยวนะ คลิปนี้นะ part นี้ผมก็จะมาทำดีๆนะ ขอน้องแป๊บนึงนะครับ นี่เนี่ย แล้วก็ผมจะบอกนะคะว่า 0.12.3 นั้นมันมีอะไรมาใหม่ ตอน 0.12.2 เนี่ยนะคะเวลาเรากดไอตัวนั่งเห็นไหมฮะ ไอตัวนั่งไอมันจะไม่เป็นอย่างนี้ใช่ไหม มันจะไม่รู้สึกว่าเรานั่งแต่ตอนเนี้ยมันจะแบบ อย่างเงี้ยฮะรู้สึกว่าเหมือนตัวเองนั่งนะฮะ นะฮะ เนี่ยรู้สึกว่าภาพมันไอ้นี่ลงนะฮะแต่ว่าตอน 0.12.2 เนี่ย มันไม่มีอย่างนี้นะครับ ก็ได้เท่าที่อันนี้เท่าที่ผมรู้มานะฮะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือ เนี่ยฮะตรงไออันเนี้ยฮะ แล้วก็ไอ render this อะไรนั่นนะผมอ่านไม่ออกนะ ตอนแรกมันจะมี4ใช่ไหม4หรือ5นี่แหละฮะตอนนี้เขาได้ปรับเป็น3แล้วนะครับ เนี่ยฮะไอตัวนี้นะฮะ ผมขอเป็นกลางแล้วกัน โอเคเดี๋ยวเรามาทำคอกวัวกันดีกว่า ไปออกไปออกไปออกไป ไป แป๊บนึงนะครับคุณผู้ชม ว่ามีอยู่ เดี๋ยวเราทำเพิ่มนะฮะ ไม่ใช่ โอเค เดี๋ยวเราจะไปทำคอกวัวข้างนอกนะฮะ ตอนนี้ก็ได้มา18นะ ได้มา18คอกวัวทำตรงไหนดีอะ คอกวัวเราทำ ทำตรงนี้แล้วกันนะที่โล่งๆดีไหม เดี๋ยวขุดตรงนี้ออกก็ได้โอเคเดี๋ยวเราจะทำคอกวัวตรงนี้นะฮะ โอเควางไปเลย ปะ ปะปะ ประมาณนี้น่าจะได้ ปะปะ ปะปะอ้าว แค่นี้ผมก็ว่าน่าจะใหญ่เลยนะ หมด แล้วมันใกล้ตรงนี้ไปไหม เดี๋ยวผมขอไปครับรั้วแป๊บนึงนะฮะ แค่เจ้าวัวออกไปใหญ่สิรู้สึกว่าแกนี่จะเกะกะกับฉันมาก ประมาณ6 1 2 3 4 5 6 1 2 3โอเคเดี๋ยวนะ โอเคเดี๋ยวเราไปทำคอกวัวกันนะฮะ ขุดตรงนี้ออก ไม่ต้องขุดก็ได้มา ปั๊บปั๊บ ปั๊บ ปั๊บปั๊บ โอเคประมาณนี้นะฮะคอกวัวเราประมาณนี้ อ่ะ กลับไปทำ ไอ้ประตูนะถ้าไปทำประตูรั้ว โอเค แล้วก็จะเอาวัวไปด้วยเลย เอาไป2 อัน ก็เอาอันนี้แหละ โอเค น้องวัวมานี่มาน้องวัวมา ทุบประตูออกไปก่อนนะไม่นั้นน้องวัวอาจจะออกไม่ได้ครับ อ่ะเอามานี่ อย่าแย่งกันสิ มานี่ เอ๊ะพวกแกนี่ไม่มีความสามัคคีมามามา มามา อ้าว ตายเลย ไม่เป็นไรฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปหาใหม่ โอ้โหน้องวัวเอ้ยไม่น่าเลย น้องมีไหมเนี่ย ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปหาใหม่นะ ก็เลี้ยงน้องเขาไว้ตรงนี้แล้วกัน อ่ะเรียบร้อย แต่นี้ไม่มีวัวอีกเหรอเนี่ย โอเค เดี๋ยวเราไปให้อาหารน้องไก่กันนะฮะ มือถือก่อน มานี่ เฮ้ยอย่าออกไปเฮ้ย หาที่ตายแล้วไอ้หนูเอ้ย เฮ้ยเอาตัวนี้ก็ได้เดี๋ยวเราเอาตัวนี้มา เป็นคู่หูเรานะฮะ มานี่มามานี่มานี่ มามานี่ ลงมา มันจะลงมาไหมเนี่ย มาลงมาลงมา อ้าว อ้าว ชิปละ ลงมาแล้วโอเคสุดยอด เดี๋ยวเราจะ เอาน้องเขาไว้ในนั้นนะฮะ น้องโซดานะฮะโอเค น้องโซดาของเรา อ่ะ ตอนนี้อาจจะเงียบๆหน่อยนะฮะเพราะว่าไม่ค่อยสบายนะครับ อาหารไม่เกี่ยว อาหารไว้ในนี้ไม่น่าเราไม่น่าฆ่าน้องวัวไปเลย ฉันไม่ได้ตั้งใจนะ โอเคสำหรับคลิปนี้เนี่ย ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะฮะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะเพราะว่า เวลาอาจจะน้อยไปหน่อยก็ต้องขออภัยนะครับ โอเคบ๊ายบาย